เดี๋ยวเมื่อกี้น้องๆเขาก็จะ มาแล้ว จะเดินมาเยี่ยมเปล่า น้องมาด้วยกันกับทีมนู้นป่ะ มา คนละทีมใช่ไหม เหรอ ไม่ใช่ ใครได้ให้โลละ100ปลาอะไรก็ได้ขึ้นมา รับซื้อเอามาทำซาซิมิ พี่ขายของอยู่ตลาดนัดนินจานี่แหละ ปลาอะไรก็ได้แต่ปลาอะไรก็ได้ ขึ้นมาเลยรับซื้อโลละ100 บาท เมื่อก่อนเนี่ยจริงๆแล้วเคยเจอตรงเนี้ยนะ แต่ตอนนั้นเราก็กินปลาดิบไม่เป็นเนี่ยมีคนตกได้ปลาสลาตัวใหญ่มากตรงเนี้ยแต่เราก็ไม่กล้าขอซื้อเขาเพราะกลัวเขาไม่ขาย ใช่ป่ะแต่จริงๆก็ให้ราคาดีนะเพราะพี่ให้ราคาดีเพราะจริงๆในตลาดมันซื้อมันไม่ถึงหรอก แต่ถ้าจะขายก็ไม่เป็นไรถ้าขายก็รับซื้อแต่ถ้าไม่ขายก็ไม่ว่ากันนะบางทีอาจจะไปอวด ญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหม ไม่เคยเจอไงที่บางปะกงอ่ะมีเด็กคนหนึ่งตกได้ปลาดุกทะเลอ่ะตัวขนาดนี้ ใช่ไหม แล้วเราไปขอซื้อเข้าตัวหนึ่ง400ตอนนั้นนะแต่ว่าเด็กๆมันไม่ขาย มันอาจจะเขาอาจจะแบบว่าอาจจะไปโชว์ให้กับ พ่อแม่ญาติพี่น้องหรือเพื่อนฝูง ให้ดูก่อนอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงๆผมเอามาทำไมว่าตัวใหญ่ขนาดนี้ใช่ป่ะ นี่พี่ ก็นั่งอยู่เนี่ยมาทุกวันพฤหัสครับ จะมาทุกวันพฤหัสที่ตรงเนี้ยแล้วมาอยู่ตรงเนี้ยแหละนะ <laughs> มารอลุ้นกันนะแต่ไม่